ขอเสียงแก่ดีพัฒน์โรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับ
อุดมการณ์ที่มุ่งมา
โรงพยาบาลศรีสะเกษ เอ้ สุดยอดครับเสียงปรบมือให้กับตัวเองนะครับขอบพระคุณครับ
ฝ่ายบริหารนะครับ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายแผนนะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาระบบคุณภาพ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายพัสดุ ท่านรองหัวหน้าฝ่ายพยาบาลฝ่ายบริการ ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีสะเกษตลอดจนผู้ป่วย แล้วก็ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาเปิดงานนะครับ ส่วนหนึ่งของโครงการ Care D Plus โครงการ Care D Plus เป็น Quick Win ของกระทรวงสาธารณสุข